เฮ้ย พวกเราใครวะ
เราเยอะ
ชัก
เฮ้ยเฮ้ย
พอพอพอมึงจะแดกอะไรวะเนี่ย
อยากกินอะไรที่มัน เย็นคอเย็น
เหี้ยกูแสบคอว่ะกูว่าหาอะไรบำรุงเลือดดีกว่ามึงอยากแดกอะไรวะเนี่ย
กูว่ากูอยากแดกอะไรที่มันพิสดารพิสดารว่ะ
พิสดารมึงอ่ะ
อยากแดกกระดาษ
ฮะ วันนี้กูว่าจะทำอะไรกินดีวะ
กินน้ำดีกว่า
กระดาษ น้ำกูว่าน้ำแดงดีกว่า วันนี้กูจะมาทำอะไรให้พวกมึงกิน
พูดธรรมดาดีกว่านะ
เลือกพอดีกว่า
แดกอะไรสัส
สวัสดีวันนี้อยู่ ครัวในครัว
ครัวเนี่ยครัวเนี่ยเห็นไหมสัส
ครัวเห็นไหมสัสกูเนี่ย เชฟระดับ8ดาวเลยเว้ย และโจสะบัดนี่
ไก่ผู้พัน
เชฟไก่ผู้พัน ดู วัตถุดิบวันนี้ น้ำแดง โซดา ที่ขาดไม่ได้คือ น้ำแข็งเว้ย ไอ้อันนี้เก็บไว้ก่อน
โอ้ยก่อนนะXO
มา เรามาใส่ ที่อะไรก่อนดี
น้ำแดง
ไม่ แม่งก่อนเลย
น้ำแข็งตี
ยังไม่เตเราจะทำธรรมดาก่อนอันดับแรก เราจะทำอย่างนี้นะทะนุถนอมมาอันแรก เฮ้ยเปิดโซดา
ฝาเอ้ย
นั่น ดูมาดู เทน้ำแดง ใส่แม่งให้เบาหวานแดกเลย
แล้วก็ใส่ไป
ยัง พอก่อนเหี้ยหมด มา โซดาใส่แม่ง
เอาทีเดียวไปเลย
ขวดหนึ่ง หลอกฟ้ากูหาย เหี้ย
ฝาลูกพ่อ
ฟ้าจ๋า ฟ้าจ๋าฟ้าอยู่ไหน จำได้แล้วแป๊บนึงกูล้างก่อน
เดี๋ยวรอดู
เห็นแม่งบนอยากกินเหี้ยอะไรเย็นๆจัดให้เย็นๆเย็นๆแม่พ่อมันมีชาจับเลี้ยง
เฮ้ย ปะโถ
ทำไม
ไม่เป็นไรต่อได้
เอา
ต่อ
กลัวแม่งอร่อย หวานตั้งไว้ก่อน
รีบหน่อย
กูเอาแล้วนะ
มันจะหมดแล้ว
โอ้โห
โอ้ยเกือบแตก
แม่งรุนแรง งั้นต้องเจอกู กูตกใจหมด
เย็ดเด้ได้กินใหม่เลย ได้กินไหมเลยสัตว์
เครื่องกูเป็นอย่างนี้
ล่ะ
มันรุนแรง มาสัตว์ อันนี้แดกได้
แดกได้รู้เปล่าแดกได้
อันนี้แดกได้ ใส่อะไรดีวะ แป๊บนึง เลือกวัตถุดิบที่จะใส่ก่อน มันไปไหนวะ อ้าวเหี้ยหาย
จบคลิปก่อนดีไหม
พักก่อน
เมมจะไม่พอแล้ว
พักหยุด
จบไปเพียงแค่นี้ เดี๋ยวมาใหม่ เอาเลย
มึง เรามึงดูใครแม่งโดนไอโอไข่พิสดาร มึงขวายนะ ใส่แม่งลงไป
น้ำแข็งร่วง ก็ร้อน
พอก่อน น้ำแดง เอาแม่งหวานแดง มานี่มานี่มานี่ มาดูของ XO ของเรา ทำที่อะไรให้มันแดก สามอย่างนี้ต้องคือของหลักๆเดี๋ยวดูกัน
เดี๋ยวรู้เลย
ขนมปังมีเท่าไหร่ใส่แม่งลงไปใส่แม่งลงไปใส่แม่งลงไป ตับ
ตับ
เหี้ยเนี่ยใส่แม่งบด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 ละเอียดกูขี้เกียจตำ
วัวเครื่องปั่นมึงเละ
เฉาก๊วย หาโว้ยกูเปิดไม่เป็น เฮ้ย มึงเจอเฉาก๊วยกู ชากังลาวยังเรียกพี่สัตว์
อร่อยแน่วันนี้
โซดา ว่าโซดามึงใส่นิดเดียวพอเหี้ยเปลือง ใส่อะไรอีกดีวะ สัตว์เหมือนไส้แม่งเผื่อแม่งไม่อร่อยเหี้ยขาดอูมามิ
ใครโดนมึงร้องเลย
เขาบอกรสดีมึงไม่มีไม่อร่อย ใส่แม่งเหี้ยหัวโล้นแน่มึง ใส่อะไรอีกวะ แม็กกี้อยู่ด้านนี้กูเอาแม่งให้หมด
เย็ดเคเห็นแล้วอิ่มเลย
ว่านะ เดี๋ยวมันหลับนะครับ กาแฟกูอยู่ไหนนี่ กูกลัวมันง่วง
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่
กลัวมันง่วงกูกลัวมันง่วง
เอาเลย
ว่านะเข้าถึงวิธีเป่าเลย กลิ่นเหี้ยโคตรเหม็นเลย ว่ามันแดกไม่ได้แน่เลย
ใครแดกได้ไม่โคตรเก่งไอ้สัส
มึงต้องแดกได้ มึงดู ว่ามันละเอียดแล้วล่ะ ใส่ถ้วย XO ให้แม่งไม่รู้ว่าคืออะไร เปิดมากูว่ากลิ่นนี้ตึบ กูว่ามันก็ตึบจริง แม่งโดนกูแน่รอบนี้
ดูสิ กิน
กลิ่น
กินมันขี้วัวเลยสัตว์
แม่งโดน
จะรู้เลย โอเค จบการรายงาน XO เพียงเท่านี้
นี่ น้ำแดงนรกแม่งโดน
ปิด
กลับมาสู่ช่วงกิน ตอนนี้เสร็จหมดแล้ว ดูดิใครจะโดน XO วันนี้ นี่ จะเป็นแนทจุสะบัดไก่ผู้พันหรือจะเป็น
กระดูกอ่อน
ใช่
เราจะจับหมายสั้นหมายยาวกันดีกว่า เพื่อความยุติธรรม
ครับผม
ใครจับก่อน
ผมครับ
โอ้ก่อน
ผมแล้ว
อย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลย
ไอ้เหี้ยกูทำเองกูโดนเองอ่ะเนี่ย
เอาแดง
ใส่
ต้องแดกแล้ว
รู้ได้ไงวะสัตว์ ดูสภาพ XO ได้เหี้ย
ไม่ตาย
ที่พวกมึงรู้ได้ไงวะ
กินแรกไปโดนแล้ว
เหมือนส้มตำอ่ะ
ดูสภาพดิดูสภาพ XO
น่ากินป่ะ ไม่ทำเองไม่ก็แดกเองอ้าว เจอครับผม
ของกินธรรมดาหน่อยไม่ได้
ไม่ได้ครับ อ้าวต้องเปิดแล้ว โอ้เป็นยังไงครับ
รสชาติเยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก โอ้กินน้ำเปล่าตามโอ้ โอ้หมาไม่แดกเลย
อ๋อ แม่งขึ้นหมองครับ
นะ ที่ผมทำหกไปครึ่งหนึ่ง
ว่ากูขอกินไม่หมดอะไรยังไม่ไหววะ ลองไหม
ไม่ลองครับไม่ลอง
สักหน่อยมึงจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นไง
นะครับ
เหมือน
นิดเดียว
พายบลูเบอร์รี่ ผสมขี้วัว ผมขอลองหน่อย
โอ้ไอ้สัส โอ้ยเหี้ยทำได้ไงวะ
แดกไม่ได้ครับ
เหี้ย
แดกไม่ได้เลย
ทำไปได้ไงวะ
โอ้
ถ้ารันจวนสัตว์อ่ะ
กูเก็บไว้ให้ไอ้นิวไม่มีกระดูกกินดีกว่า
เป็นความคิดที่ดีครับ
ข้อหาไม่มาคลิป
มีคนหนึ่งหนีครับ
ข้อหาหนีกลับบ้านไม่มาคลิป
นิว หนี ลบ
เอาครับขอจบแค่นี้นะครับอาหารครั้งนี้
ไอโอเหี้ยมากครับ
แย่แย่สุดๆ
ขอบคุณครับ กูจะไม่ทำกินอีกต่อไปเลยเหี้ย